สวัสดีครับพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาไหลคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ย ผมเลิก 2 ทุ่มนะ ผมเลิก 5 โมงนะครับ นะ ผมมาใส่ไว้
ตึงแล้วเนี่ย
สายนี่ตึงบ่ อันนี้สายที่สองนะครับ สายที่แรกมึงหันเปิดกล้องบ่ทัน
เออ สายนี่ตึงแล้ว
โอ้ หกเป็นตะหกคักครับพี่น้อง โอ้ ไกลทางเด้อครับนี่ ได้ยินเสียงรถแน่เด้อ เอาสายตึงครับ
หก
ดึงมาดูนะ คมมีหยังบ่
นี่ไง ต้องมีนะ นกกันนะ ย่านแต่มันขาดแล้วต้นลำพันมันหลาย โอ้ ไปไกล
ไปไกลบ่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้มัน ขี่มาสิ ไม่เคยขาดนะ มา เดี๋ยวมันก่อน เดี๋ยวมันไม่เคยขาดออกมา โอ้ เดี๋ยว ดึงสายขึ้นอีกก่อน ไกล พุ่น ที่สาย พุ่น
ไปทางใดล่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดบ่
เออ ยังบ่ฮอด สายบ่ได้เลย ฉันได้กินไปกินไปไกล หญ้ามันหกนำ มันดึงแฮงบ่ได้ เกิดปลาบ่กินแล้วมันเกี่ยวมือเจ้าของ
ได้ฮอดแล้วบ้างปานนี้
โอ้ มีหมากใหญ่เลยพุ่น
โอ้ พี่น้องขึ้นมาตัวแรก
ตัวสอง
ตัวแรก หลังที่สอง
พุ่นน่ะ มันก็
ยก อย่ายกสูงเลยนะคม ต่ำๆ เนี่ย เออ
ต่ำๆ
นี่นะครับพี่น้อง ปลาไหล โอ้ย ตัวกำลังงามพี่น้อง เอาครับ หลังที่สอง ตัวแรกนะครับนี่
เออ 4 ตัวโลแล้วรุ่นนี้
ประมาณ 4-5 ตัวโลครับ เอา ตัวแรกมันหมานเด้อ มื้อนี้เบ็ด 60 สายเด้อครับนะคมบอก
60 สาย เพิ่ม 60 สาย นี่เงียจะคาปากนั่นเห็นไหม
นี่เงียงคาปากเลยครับพี่น้อง ทิ่มใส่เงียไหม ปืนเศร้ารุ่นอีกเทื่อนึง
แต่ว่ายังบ่ซ้อนอย่างม่วนเลยเด้แถวนี้ มื้อนี้ให้ย่าพ่อปู่เด้อมื้อนี้ ย่าพ่อปู่ยางใส่เสาใส่หยังให้หม่องเคยมา ปีนึงเรายังบ่มาเลยนี่ ปีนึงยังบ่มาไกลเลย น้ำมันก็ลด พุ่นน่ะ ยกเข้าไปเลิกวางแง่ไว้ อย่าให้แง่ลอยได้ แง่ลอยไม่ต้องเหลี่ยมอ่อนเลยกิน มัดทั้งพี่แล้วนี่ นี่มัดตกไว้ไว้ อ้าว ไปเข้าอีก
ไปไปนี่น้อง ติดถนนนี่นะพี่น้องนี่ ข้างๆ นี่ถนนนี่ครับนี่ ถนนมิตรภาพครับ
ถนนมิตรภาพ ราชสีมาขอนแก่นเนี่ย เออ ตึง ตึง
เอาตึงครับ ตึง
หลังที่สี่ ตึงแล้ว
ตึง
ตึงเป๊ะเลย คุณล่ะ
โอ้ ตึงเป๊ะเลยพี่น้อง น้าคมเจ้าถอนมาแล้วบ่ล่ะ เจ้าตึงอยู่บ่เจ้า คนก็ตึงนะครับ
คนก็ตึง คนก็ตึง
คนก็ตึงเพราะคนนะครับ เอา
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดาครับ น้าคมเพิ่นสิเลิกแล้วล่ะ
เข้าพรรษาทุกปีเนี่ย
เข้าพรรษาทุกปีครับ
โอ้ มีเว้ย
มีครับ มีพี่น้อง
ได้แล้วนี่
มีเด้อ อ๋อ ปลาไหลตัวบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่ามันได้ครับพี่น้องนี่
ตำฝัก
เอาตำๆ แนวนึง
ตำฝักคูน
ตำฝักคูนครับ
เด้อ ดึงสิเด้อ ไปสิเอาปลาไหลออกเบ็ด ตึก แล้วก็ปลดบัดนี้
นั่นละ
นี่แหละ พ่นเหี่ยยังเหลือ
เหี่ยยังเหลือครับ ปลาไหลเขาก็กิน สดๆ เลย เบิ่งถุงลูกพี่น้อง โอ้ย ถุงไม่บักใหญ่เลยมื้อนี้ ปาดโธ่
เอาถุงใหญ่มากว่ามันเคยหา <laughs> พี่น้องอยู่โรงงานเปิดเมืองประจำ โอ้ย เอา ค่อยๆ หากันไป 60 หลังมื้อนี้เด้อ 60 หลัง
60 หลังพี่น้อง ผมก็เบิ่งได้สี่ห้าสายอยู่เลย โอ้ ยาวอยู่คืนนี่
โอ้ มื้อเช้าเดี๋ยวที่รุ่นกันพักแถวนี่ อันนี้แค่ชั่วโมงกว่าเนาะ มาเรื่อยๆ หาพก ทอดมันก็หาไฟใหม่แล้ว พอเขาสิผมที่จะได้ราคาของ 3 ล้านเนี่ย เฮ้ย ตึงอีก
เอาตึงอีกครับ โอ้ ตึงอีกแล้วพี่น้อง ตึงบ่นั่นน่ะ
ตึง
เอาตึงครับ
เดี๋ยวนี้บ่ตึงหญ้าดอก หญ้ามันหก โอ้ บ่อยู่
เอาบ่อยู่ครับ โอ้ย ฝนตกเด้อพี่น้อง ผมกางฮ่มแล้วก็บังกล้องนี่นะ เบิ่งฮ่มผมเลยนี่ นี่ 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 <laughs> โอ้ย ฝนตกเนาะ คนเปียกซ่างมัน แต่ว่ากล้องอย่าเปียกว่าเถาะไป
ความสู้ความอดทนเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นเนาะ
เออ สู้ไป อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง
หนังกำลังมันมาขันขายยา คือหนังกลางแปลงว่าแต่ก่อน โอ้ย <laughs> หนังกำลังมันขายยา คนก็โฮเนาะ มา มา เออ ตึงแล้ว มา
เอา ตึงอีกแล้วครับพี่น้อง เอา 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 เอา
ตึงแค่บัดนี้ คนต้นลำพันกองเลยพุ่นน่ะ
เอา
อยู่บนโน้นเนาะ ต้นลำพันกองเลย
หมุนไปเฮา
โอ้ นี่เด้ตัว
โอ้ นี่เด้ปลาไหล บ่ตาย
มันชั่วโมงกว่าเนาะพุ่น ดิ้น ดิ้นหนาวๆ เลยพุ่น
เอายกขึ้นมาให้มันดิ้นเดวๆ เบิ่งหน่อยนะ ระวังมันขาดเด้อพี่ นี่นะผม เอาพี่น้อง โอ้ย ตัวทำฝักคูนนี่แหละ
เออ กำลังแซ่บ บ้านเฮากำลังแซ่บ
กำลังแซ่บ
แล้วเอาออกไปข้างนอกครับ
มา
มันเป็นหญ้า เดี๋ยวกลัวมันขาด เอาไปข้างนอกครับ เพราะว่าเบ็ดมัน
เอา แล้วเจ้าบ่ใส่เบ็ดคืนไว้บ่
ฮะ
บ่ใส่เบ็ด
ใส่คืนอยู่ เอาออกมาก่อน อย่ามันขาดเด้ เพราะมันเป็นต้นลำพันหลายพุ่นน่ะ มันมัดพุ่นน่ะ มัน
ตัวที่สามนี่ครับพี่น้องนี่ ปลาไหลน้อย ปลาไหลมีแต่ตัวแบบ
พอกำลังพอกินเนี่ย
กำลังแบบ อิหยังเขาเอิ้นน่ะ
ต้มเป็ด
ต้มเป็ด
<laughs> ใส่มดแดงเข้าบ้านเขาเนาะ
โอ้ แมงปอตอมกล้อง หามึง นี่
เอาใส่ถุงมาเด้อ บ่หาดอกของมันเลียดมันอาบกับของใส่ถุงยางที่เขาไม่มีเลียด เดี๋ยวมันบ่มีปลามากิน แต่เลียดมันออกแต่กินข้าวมัน ว้ามันนี่ถุงยางใหญ่ๆเลย
ป๊าดถุงบางใหญ่มื้อนี้พี่น้องใส่ได้เป็น10โลมา
อ๋อตาเดียวคนนี้ตึงนิดนึง
ตึงบ่
เยอะเยอะ
เอาตึงแล้วครับพี่น้องสายนี้ตึงแล้วนะครับ
ต้องเยอะเลยนี่ตึงครับ เดี๋ยวแกกัน ใส่หน้าสวนเป็นไฟไหม้หากลำพันมันหลาย ขาดตะวันเนี่ย
ขาดจังได๋
เดี๋ยวมันกันโอ้ยปลาไหลหน่อย ตัวน้อยโพด
โอ้น้อยก็น้อยโพด
เนาะ
หรือว่าจับเบิ่งดีๆดูโอ้
ตามขี้กระเดียนขี้กระเดียนไอ้ท่ามบ้านเฮาเนาะ
ซ้ำขี้กระเดียนอันใส่เบ็ดกบนั่นแหละเนี่ยโอ้ย
นี่ครับ
ตายน้อยโพด
เอาไปตกปลาสโลน้องตัวน้อยโพดตัวที่สาม
ที่สี่สี่
ตัวสี่น้อยโพดนี่ก็ใส่เงี้ยไว้เก็บเงี้ยไว้แล้วถือว่าใส่เงี้ยสิบกระเดียนเงี้ย
พี่น้องตัวที่สี่แล้วครับ
ตึงไว้
จับเบิ่งก่อนตึงบ่อู้อู้คือมาไงแท้
คือมาง่ายแท้
โอ้นั่นเด้
บ่อนตายจ่อย
บ่ทันตายจ่อยพี่น้องนี่ตัวปลาไหลนี่ครับ
มันแก่ตัวมองครัว
หางบ่พี่น้องนี่นี่เออจับ
ตัวปลาไหล
อู้ปลาไหลน้อย
ยังบ่ตายอยู่
20ตัวยังบ่พอโลอยู่นี่
<laughs>
เอา
เอาหัวซีรีส์ก่อนมีหลงมีหัวซีรีส์มากเว้ย
เดี๋ยวครับพี่น้อง <laughs> โอ้ต้มส้มเท่าแล้วต้มเป็ดเท่าแล้วตัวทำนี่
ต้มซะแบบมะขามอ่อนเด้อ
ว้า
รุ่นฟักคูนเขาเรียกรุ่นฟักคูน
ครับนี่เอาตัวที่ห้าพี่น้องไปครับม้วนๆน้ำกัน เป็นไดเนาะพี่น้องทางอุดรเนี่ยเนาะทางอุดรขอนแก่นเนี่ยเนาะ
ฝนตกบ่ถาม
ฝนตกบ่เนาะ
อยู่โคราชตกทุกมือ
โคราชตกตกรู้ขนาด ทางอุดรกับบ้านนาคมเนาะครับ ขอนแก่นกับบ้านผมเนาะ
เออ สายตึงเว้ย
เอาสายตึงแล้วครับพี่น้อง
ตึง ตึง ตึง
สายตึง ตึงบ่
ตึงไหม ตึงเชง
เดี๋ยว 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 บ่แม่นโตมันลอยอยู่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวหามันก่อน
หาตัวก่อนนะ ผมจะได้ถ่ายเบิ่งโตมันเด้ คันเห็นนะ
พุ่น พุ่น ขึ้นเม็ดดิพุ่น เดี๋ยวหัวเชอรี่ถิ่มก่อน พุ่นน่ะ หัวเชอรี่มึงดู อยากกินบ่
ป๊าดโถ
เออ มันนี่เขาบ่ค่อยกินกันหรอก มันหลายโพด เออ นี่
นี่บ่ ตัวบ่
เดี๋ยว ตัวงาม
โอ้ งามอยู่ตัวนี้ครับ นี่
นี่ นี่
มันยาวเลย
มาแล้วนี่
หันท้อง หันท้องมาหา เอาต่ำๆ เนี่ย ต่ำ
ๆ นี่ แม่กินได้ตอนไหนบุ จนตาย จนแข็ง โอ้ งามตัวนี้
เอาพี่น้องครับ ตัวที่ เอาตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า ตัวที่หกนี่แหละพี่น้อง เอา
เออ
ตัวนี้งามอยู่
เนี่ยดึงเบ็ดออกแล้วนี่
เบ็ดออกแล้วนะครับนี่ อ๋อ มันได้มวนๆ กันอยู่ คันโซนทางนี้มันปลาไหลมันสิตัวน้อยครับพี่น้อง แต่คันทางทงนาน่ะ ปลาผักบุ้งน่ะ คันได้ก็
ให้น้ำลดก่อน เขากำลังปั้นนาอยู่ ปั้นนาใส่ของอีสานนี่
อันคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ไปใส่กบให้เบิ่งแน่ เดี๋ยวใจเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งเบิดแหละ
ช่วงนี้มันเขาบ้านเขาอยู่ อีกจักเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นกบเขาแอบ
เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมกับน้องคมจะจัดให้ทุกคอมเมนต์แหละ
เดี๋ยวสิจัดให้เบิ่งกบเขาอีแอบ
ผู้ใด
แอบทำเองว่ามันแอบซื้อเขา อีแอบทำเองเลยเด้อ ไหนเนาะ มักตรงไหนอะ ถึงอยู่ๆ ก็เนาะ
ตึงแบบเบาอ่อนๆ เนาะ
ตึงแบบมันอ่อนกว่าบ่ตายแหละ
โอ้ เอาอยู่ เอา
พุ่นเงี้ยบ่กิน
ปลาไหลมันตัวน้อยนะครับพี่น้อง
หอดเงี้ย หอดบ่กินเงี้ยลอยขึ้น
ขายเงี้ยออกเลยนี่ เอาตัวปลาไหล แล้วผมยกโชว์ก่อนดู เอามือออกก่อน
ตัวหกเจ็ดเนี่ย
นี่ครับ
ปลาไหลน้อย
นี่ครับพี่น้อง ปลาไหลน้อย
บ่แก่ฮอดสายเบ็ดได้ตัวซ้ำนี่ โอ้ คันแม่บ้านเฮานี่ไปเบิดบ้านเนาะ
โอ้ย
นั่นเห็นบ่แป๊บเดียว ขนาดของใหญ่ๆ ตัวเนี่ย
คันแม่นบ้านเฮานี่ ไปกันหลายๆ คนนี่ ถ้า
โอ้ นอนคืนนี่เดียว
อันคนอยู่เถียงนานี่ อันตั้งหม้อถ่าแล้วเด้
ว้าย ซ้ำนี่ตัว ต้มแล้วใส่ใบกะเพราเนาะ
โอ้ย โยนลงไป ไปทางใด
แดงกู
ไปทางใด ไปทางใด
มา
กี่ซ้อนเด้อ เราอย่าลืมเด้อ บอก FC ไปแล้วเด้อ โอ้ จนว่านั่นพี่น้อง หลังนี่
เพื่อนลำพันหมวบเลยพุ่น
หาตัวปลาไหลก่อนไหม ไปทางใด
เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บจุกก่อน
เหยียบหญ้าให้พี่น้องเห็นไหม
โอ้ ดึงแห้งบ่ได้ดอก เพื่อนลำพันเดี๋ยวมันขาด มันหมุนคือเจนฟ้อนถือบ่วงเลยเด้ แม่เขาพุ่นอะ เขาในหาดพุ่นอะ
เอาครับพี่น้อง ตึงนะครับนี่
ที่ไหนเนาะ บัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ค่อยๆ ไล่สายไป
ตาย เฮ้ย งงเขา งงเขามาหาคันแท้หน้า
เห็นตัวแล้วบ่
โค้งเขามา
โค้งบ่
โค้งเขา เสียมันเป็นเบ้ามาเลย เขียนเป็นบอกเขามาหาคันแท่หน้ามันจะเป็นหูหนูโอ้เห็นตัวแล้ว บ่ตายตัวใหญ่อยู่
บ่ตายตัวใหญ่
ตัวงามอยู่
เออตัวงามคันตัวงามนี่บ่ใหญ่ครับ
โอ้พุ่นอ่ะพุ่นนี่ได้ขึ้นมาแล้วนี่
อ๋อนี่พี่น้องนี่นี่นี่
นี่ขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่ขึ้นมาแล้ว โอ้ตัวงาม
งามอยู่ตัวนี้งามอยู่ โอ้ยังบ่ตายยังบ่ตาย
ยังบ่ตายคุณชั่วโมงเดียวเนาะ
ครับ
เอาตาม
เอาเลยครับโอเคครับพี่น้องเอาตัวที่เท่าไหร่โอ้บ่ได้นับนับบ่ถึกแล้ว
เอ้ยนับบ่ถึกแล้วเดี๋ยวฟ้านับเบ็ดเหลือหลาย
7-8ตัวนี่ละ
เบ็ดเหลือหลาย
กำลังม่วนพี่น้องเดี๋ยวบุญเศร้าม่วนกันนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งคลิปเดี๋ยวยาวๆเลยครับเบิ่งกันให้จุใจไปเลย
คันบ่ตายเอาบ่ได้ไปบ้านบ่ได้มันแง่หางออกเอาถุงเขียวมากกันมันแง่ออก โคตรจะได้ตัวสดเนี่ยเขาให้โล200ตัวสดแต่ว่าเอาบ่ได้ ใส่ของก็ใส่บ่ได้เนาะ
ตัวสดก็มีแต่ใส่ลันเหลือลันก็บ่ค่อยเข้าเว้ย
บ่ค่อยเข้าตัวไง ลั่นก็บ่ค่อยเข้าดอกก็ใส่เบ็ดเสร็จ เบ็ด60หลังก็ลั่น60อันเนี่ยใส่มาเป็นปิกอัพเนาะ เบ็ด60หลังผาดข้อมาซื้อเนาะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนสายเบ็ดใหม่เด้อมื้ออื่น มื้อ
เดี๋ยวเจ้าก็ลุกเลยเด้อ
ตื่นไปแค่ตี 5ผมสินอนต่อไปเฉย โอ้ยตัวงามอยู่
โอ้โอ้ ใส่
นึกว่าบ่มีปลา
ก็ว่ามันบ่ถึงเอายกดูนะคม
เดี๋ยวบ่ตายก่อนตัวงามอยู่นึกว่าบ่มีปลาเนาะมันเข้าต้นลำพัน
บ่ก็ว่าแต่สายมันบ่ถึงเนาะเอาพอดึงขึ้นมาพอมีปลาไหลพี่น้องนี่เด้อนี่นี่นี่
ตัวงามซ้ำ
เออ
นั่นน่ะ
เอาตัวงามอยู่ นี่ ตัวที่8ที่9ที่10นี่แหละ
นี่เห็นบ่เนาะอย่างงาม
เออเอา
เออเดี๋ยวว่าบ่มีปลาไว้สายตึงนิดหน่อยมันไปมัดต้นลำพันมันอยู่เลยเนี่ย
สายก็ตึงนิดเดียวนึง
ใส่เงี้ยแบบนี้เด้อว่ามันฉีกกระเดียนได้นี่
เนี่ยเนื้อไก่นะครับ
เออเนี่ยไก่ ใส่ฉีกกระเดียนเขาบ่ค่อยกินกันเขาว่ามันเหม็น ใส่ฉีกกระเดียนได้ฮอดบ่คอปลาดุกแล้วเนาะ
คันไปใส่ลันใส่ตุ่มมันก็บ่ได้ดึงบ่ได้ม่วนเด้พี่น้อง
บ่ได้ม่วนมันบ่ได้
ไปฮอดก็ดึงขึ้นมาก็เห็นโตรถนี่ก็เอาได้บ่ได้ได้บ่ได้ขี่คุยกันไปเรื่อยซั่นเด้พี่น้อง
เออสายนี่ตึง
เอาตึงครับพี่น้องสายนี่
เออตึง
ตึงบ่ตึงบ่
ตึงครับ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
ตึงครับ
เอาตึงคักอยู่ มึงเด้อพี่น้อง
นี่สายเบ็ดนี่นี่
สายเบ็ดครับ
พูนเรื่องพูนพูน
เดี๋ยว
เออนี่เด้อดึงเสียม ส่วนยาไปดึงนี่พูน มันดูสิอยู่เขาบ่อยู่ โอ้ลงลึกว่ะโอ้อยู่ตัวงาม
อยู่ตัวงามนะครับ อ๋อมาอีกหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
ได้ไหม ตัวงาม
เอายกขึ้นอีกนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องตัวที่เท่าไหร่ก็บ่จักดอก
เอาเลย ตัวที่เก้า
ตัวที่เอาเดี๋ยวไปเทให้เบิ่ง
ตัวที่เก้า
อยู่หม่องเป็นแปลนครับ หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องได้หลายก็ขายได้น้อยก็กินครับ
ให้ถึง
เอาพี่น้องครับสายนี้ตึงแล้วครับนี่
ถึงแล้วนั่นนี่มองมัดมัน
ลงเด้อพูดนะ มันแม่นบ่ล่ะที่อยู่บ่ล่ะแบบนี้
นะนี่เด้ โอ้ถึงอ่อนๆ
ถึงอ่อนๆนะผม
โอ้บ่อยู่
เว้ย
พันเหรียญดูเถอะ
พันเหรียญ
ที่มันเก่าดีกว่านี่แค่ชั่วโมงกว่านึง
ปลาไหลเป็นตะดึงหลายขนาดนี้ดอก ปลาไหลน้อย
โอ้ตึงตึงตึง
เอาเดี๋ยว เอาพี่น้องตึงแล้วครับนี่สายนี้ก็ตึง วาง
เหยียดของสุดท้ายแล้ว
ลงไป
โอ้อันนี้ตึงคักไหม
ฮะตึงคักบ่
เออตึงคัก โอ้คุณไม่ต้องถอดโอ้ถอดได้เลย เพราะว่าน่าเป็นก้อนเลยสงสัยอยู่ดิ ลำพันมาเป็นก้อนเลย นี่เด้ตัวปลาโอ้ตัวงามอยู่
ตัวปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เอาไปต้มส้มเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยต้มเป็ดเนาะบ้านเขากำลังโอ้ไปขุดกับบ่แง่ปะนี่เนาะ
พูด
บ้านเขาไปขุดน่ะรถหัน
ต้มส้มเนาะ
เฮ้ยต้มเป็ดแหละ นี่ดงเบ็ดนะดึงออกง่ายๆนี่
ปลาไหลท่านได้ตายดีอยู่พี่น้อง
สวยงาม สดๆเลยเด้
สดๆเลยพี่น้อง
ทำใส่ตู้เย็นไว้ สมาชิกกับโอ้
สดๆเลยได้คำในถุงเนี่ยโอ้ ต้มเป็ดได้หม้อบักใหญ่หนึ่งเลยดิเนี่ย
สมาชิกอย่างหลายแต่มันบ้านเฮาเนาะช่องกู้เขาเนาะแม่ดำหน้าเนาะ ผมของหน้าบ้านเฮาบรรยากาศอย่างดี
โอเคครับพี่น้องเบ็ดเบิดแล้วครับ เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่หม่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
มันหน่อยตัวไป
เอาครับพี่น้องเบิ่งปลาไหลที่ได้ตอนยามมื้อคืนนะครับ
ได้ยามคืนเดี๋ยวมันตอนนั้น
อันนี้สำหรับปลาไหลที่ได้ยามมื้อคืน
เดี๋ยวสิบ้างสิบ้างทำมั้ง
บ่ได้นับตัวเด้อครับพี่น้องประมาณจัก
โลก็กลัว
อันนี้ก็ประมาณโลกว่าๆครับพี่น้องปลาไหลมันตัวบ่ใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่ปลาไหล10 กว่าตัว ถ้ารุ่นแม่น
ประมาณ10 กว่าตัวนี่แหละครับพี่น้อง
งาม
พอได้อยู่ได้กินครับ
แต่แม่บ้านเฮา <laughs> นอนมัดขึ้นแล้ว นี่เดี๋ยวกลับหัวกลับหางครับ นี่หน่อยก็เขานี่บิ๊กกิ้ว
<laughs> โอเคครับพี่น้องเราลุ้นกันยามมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องยามมื้อเช้า เราลุ้นกันอันนี้สำหรับปลาไหลยามมื้อคืนนะครับนี่
แค่ชั่วโมงกว่าเนาะ
อันนี้มันมายามไว้โพดครับก็ชั่วโมงกว่าก็มาโลดเนาะมันก็ยังทันได้กิน
ย่านฝนตก
ขึ้นมาแต่ละตัวเนี่ยส่วนหลายก็บ่ทันได้ตายครับ
เก็บใส่ถุงนี่
เก็บใส่ถุงไว้โอเคครับ
อ้าว
นี่ครับพี่น้องโอ้เหลือเต็มเลย โอเคครับพี่น้องค่อยลุ้นกันยามมื้อเช้าเด้อครับ
คันเข้าใกล้นั่นบ่ได้
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ ต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับมาเลาะเบ็ด เมื่อคืนได้ปลาไหลไป10 11 12ตัวนี่แหละครับ คือเก่าครับมากับนาคมมืดในจากน้อยแล้วครับพี่น้องคือฝนที่ตกนี่แหละ เป็นไดสายแรก
เอาแบบสี่เยอะ
เอาตึงครับสายแรกตึง มึงเด้อพี่น้อง
น้อย โอ้ยุ่ง
คือเก่าเด้อครับมากับนาคมคือเก่า มีบ่
นี่
เอาพี่น้องตัวแรกครับ นาคมไม่ต้องเอาเสียกออก
โอ้
เอาครับ ตัวแรกเนาะตัวแรกของยามมื้อเช้า ปลาไหลตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้องแต่มันได้ กินดีเนาะได้ หลายตัวอยู่
โอ้ยุ่ง
เสียงรถดังเนี่ยจักหน่อยเด้อครับเด้อ ติดถนน
โอ้ยุ่ง
เอาสายนี่ตึงครับ
เดี๋ยวมันตก โอ้ขอปลาน้ำหลากน้ำพันเลย โอ้เดี๋ยว
โอ้มีอยู่ครับพี่น้องตัวซ้ำกันเลย
ความปักคุณเข้าปักคุณเลย ปลาไหลลุ่น
เอานะผมยกมา
กำลังเขากิน
เอานี่นะครับตัวที่สองครับ ตัวเขากำลังกินดีๆนี่แหละ
บ้านเขาก็ทำปักคุณก็ตั้งแซ่บ
ครับ ไปพี่น้องไปต่อ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับพี่น้องหลังนี่หอดมองไฟใหม่แล้วเด้อครับ ไปทางไหน พุดไปไกลๆคุณ
เป็น หากครับ เป็นแบบที่ว่า เคยเห็นแล้วอยู่ โอ้ ตัวปลาไหล
โอ้ย ตัวปลาไหลพี่น้อง
ผสมกับหกเนาะ
เอา ตัวที่สาม
ครับ
เอาครับพี่น้อง ตึงแล้วสายนี่ เป็นไง ไปทางใด
ลงเลิกพุ่นละ
ลงเลิกบ่ เอายากแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง มันหก
นี่ก็คือขึ้นมาสูงเถอะ
มี เห็นตัวแล้ว
เห็นตัวแล้ว ตัวงามนี่ครับ
โอ้ โอ้
มันรุ่นนี้แหละ
โอ้ รุ่นเดียวกันเบิด ปลาไหลไหม โอ้ เอานี่ครับพี่น้อง ตัวที่สี่
มื้อแลงไปหาปลาใหญ่ดีกว่า
หม่องใด
หม่องนาพุ่นแหละ
มื้อแลงทุ่งนาบ่
น้ำหด น้ำหมดแล้ว เรียกปลากันจ่องไปหน่อยหนึ่งคู่กลาง
มื้อใดก็เบ็ดคันวันเสาร์แม่นบ่
บอก
พี่น้องไว้แล้วเด้ วันเสาร์เด้อ
เดี๋ยวคันวันเสาร์นะครับ ได้มือครับผม
เอาตึงครับพี่น้อง ตานี่ก็ตึงเนาะ อยู่บ่ ปลาอิหยัง
เขียดเขียว เขียดชิด
โอ้ย ซ้ำกันเบิด ปลาไหลไหม โอ้ หยังวะ คือบ่ไปบอก
มื้อแลงหาปลาใหญ่ละมื้อแลง
คือบ่ไปบอกพ่อบอกแม่สูมากินนะฮะ เอ้ย สูนี่ก็ได้
น้ำมันหลายเด้อ ผู้ข้างใน ข้างในมันเข้าไปบ่ได้
เอายกให้เบิ่งก่อน ใส่ถุง
ตัวงามเนาะ
เอานี่ครับพี่น้อง ตัวที่ห้า ไปต่อบัดนี้
โอเค สายนี่ตึงเลย
เอาสายนี่ตึงครับพี่น้อง โอ้ ลม ลม เอา โอ้ โอ้ เอา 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 เส เส เส
ถึงใกล้ๆนะ
คือตึงอยู่ใกล้ๆนึง
ตระกูลเดียวกันหมดเลย
โอ้ยหมากับรุ่นเดียวกันเบิดเลย
ลูกคอกปลาไหล
ลูกคอกปลาไหลเต้ พี่น้องกัน
โอ้ยตัวเป็นไงเว้ยเดี๋ยวนี้ ลูกคอกปลาไหล
เอาพี่น้องตัวที่หก
ลูกคอกปลาไหล บ้านเฮาก็พอดีโอ้ต้ม ตอนนี้กำลังดูกำลังอ่อน เป็นไงหลายจะเหนียว ถ้ามันกินแล้วมันกินใกล้ๆกันเป็นยิงแล้ว
เอาตึงแล้วครับพี่น้อง ทางใดดีฮะ ทางนี้แหละ
มันจมหักด้วย เออโอ้ยุงพูดละ
บังกล้องข่อยแล้วเจ้า ใส่ เดี๋ยวพี่น้อง
มุนหมด เดี๋ยว
อยู่ในหากนั่น
มันเขากอดลำพันเนาะ
เอามาอีกหนึ่งตัว
เออบนเขาคัก
หมุนเข้าไปคักหมุนเข้าไปเนี่ย เอารุ่นเดียวกัน
นี่เป็นข้างหน้านี่โอ้
เอาพี่น้องตัวที่เจ็ดโอ้ ซ้ำกันเบิด ไอ
เป็นปลาคอข้างนอก
เอาพี่น้องครับสายนี้ตึงนะครับ
มันคือเป็นร้อย
ตึงลอยๆบ่ เอาพันโอ้พันไปนั่น หมุนจนไปนั่นเนาะ
พันหยาน้ำพัน ลูกคอกปลาไหลอีกแล้ว
มือดื้อตัวนี้ไหม
น้อยโพด หน่อยก็เขา
ยกลงนะกู
หน่อยก็เขาเนี่ย
โอ้ โอ้เบิดคำสีเบา ไปต่อพี่น้อง
ไป
หน่อยก็สร้างมันต่อมันปล่อยบ่ได้ดอกมันตายแล้ว
ไปตกเสีย ไป มา อยู่บนถึงแล้วมา
เอาถึงแล้วครับพี่น้องสายนี่ แดดเริ่มไล่หลังมาแล้ว ยังไงขึ้นมาให้เบิ่งดูนะ
คน มัน ใส่หลาย
ไปไกลเท่าไหร่ ขอโทษ
แต่ลูกปลาไหลโอ้ย
ลูกปลาไหลอีกแล้ว
เออน้อยตัวน้อย
โอ้ น้อยก็สิได้เอาเด้อพี่น้องมันตายแล้ว
ตายครับ
เอานี่ครับนี่
เปลี่ยนเที่ยวไหม
เอาครับ ตัวที่เท่าใดบุบ่ได้นับแล้วน้อย
เปลี่ยนเที่ยวไหมไม่ได้
สายนี้เหรอวะตึง อันนี้พี่น้องสายนี้ตึงนะครับ อยู่ปะ เป็นแต่อยู่ปะ
อยู่นะ โอ้โห
โอ้ปลาไหลสำคัญเบิด
ลูกคอกัน
เอาพี่น้อง
บ้านเขาก็จะรุ่นนี้แหละบ้านเขาก็ได้ เป็นโคราชคือว่ามันตัวน้อย
เอาเบ็ดเบิดแล้วครับ เบิดแล้วปะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่หมองรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไปเทเบิ่งครับ เอาครับพี่น้อง อันนี้ปลาไหลได้ยำมือเช้านะครับ ปลาไหลประมาณ10ตัวครับพี่น้อง รวมกับเมื่อคืนก็11 12ตัวนะครับผม
20กว่า
ประมาณปลาไหลก็ประมาณ20กว่าๆนะครับ แต่มันตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องมีแต่ลูกปลาไหลนะ
เดี๋ยวมื้อแลงค่อยเบิ่งมื้อเช้าค่อยเบิ่งตัวใหญ่
เดี๋ยวมื้อแลงจะไปใส่ทุ่งนาคือเก่าครับ แต่ว่าหม่องใหม่
ปลามูนขึ้นมาเขาตัวใหญ่ดี
นี่ครับพี่น้อง โอเคครับฝากติดตามผมกับนคมได้เด้อครับได้เป็นกำลังใจ เบิ่งกันต่อๆไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ